ตำรวจกลายเป็นเอเย่นต์ค้ายานรก จากมือปราบ...สู่เจ้าพ่อค้ายาเสพติด ย้ายฟ้าผ่า4ผู้บังคับบัญชา ในโลกของเครื่องแบบ ไม่ใช่ทุกคนที่เดินอยู่ในเส้นทางแห่งคุณธรรม ท่ามกลางภารกิจอันยิ่งใหญ่ของตำรวจไทยในการกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดที่กัดกินชีวิตคนรุ่นใหม่เป็นร้อยเป็นพัน บางคนสวมเครื่องแบบเพื่อปกป้อง บางคนกลับใช้เครื่องแบบนั้นเป็นโล่บังหน้าเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตน ดาบตำรวจทีชชอัดหรือชื่อเดิมคือบุญยังเมืองกระจ่าง คือหนึ่งในตำรวจที่โลกภายนอกมองว่าเป็นมือปราบประจำสน.บางขุนเทียน คนในพื้นที่รู้จักชื่อเขาดีเพราะเป็นคนตรงพูดจาคมคาย และอยู่กับงานสืบสวนปราบยาเสพติดมานานนับ10 ปี แต่เบื้องหลังเครื่องแบบและเสียงนกหวีด กลับซ่อนเงามืดที่ไม่มีใครล่วงรู้ หลายปีมานี้มีเสียงกระซิบถึงความร่ำรวยผิดปกติของเขา บางคนตั้งข้อสงสัยบางคนกลัวที่จะเอ่ยชื่อ จนกระทั่งวันหนึ่งความลับก็แตก เมื่อหน่วยปราบปรามยาเสพติดระดับประเทศเคลื่อนไหว เขากลายเป็นตำรวจที่ถูกตำรวจด้วยกันล่า และถูกเปิดโปงในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด ดาบตำรวจทีชชอัดเติบโตมาในครอบครัวธรรมดา ชีวิตวัยเด็กของเขาไม่มีอะไรหวือหวา ความฝันของเขาไม่ใช่การเป็นนักธุรกิจหรือดาราดังแต่คือตำรวจ เขาเคยบอกเพื่อนว่ากูอยากจับโจรอยากเป็นผู้พิทักษ์ ปี 2530 เขาสอบเข้าเป็นนักเรียนพลตำรวจได้สำเร็จ รุ่นเดียวกับเพื่อนร่วมชั้นหลายคนที่ปัจจุบันกลายเป็นนายตำรวจระดับผู้กำกับ บางคนก้าวไกลถึงระดับรองผู้บังคับการ แต่บุญยังกลับเลือกที่จะอยู่ในสนามจริงไม่ใช่ห้องแอร์ ปี 2531 เขาเริ่มต้นอาชีพด้วยตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกำกับการควบคุมฝูงชน ซึ่งเป็นตำแหน่งเล็กๆที่ไม่มีใครใส่ใจ แต่เป็นพื้นฐานที่เขาเรียนรู้ระเบียบวินัยและการควบคุมตัวเอง ปี 2532 ได้ย้ายมาประจำที่สน.บางขุนเทียน และได้เข้าสู่สายงานที่เขารัก นั่นคือสายปราบปราม ปี 2539 เขาเลื่อนขั้นเป็นผู้บังคับหมู่ฝ่ายสืบสวนสน.บางขุนเทียน และปักหลักทำงานในพื้นที่นี้ยาวนานตลอดชีวิตราชการ เขากลายเป็นเจ้าถิ่นของจริง รู้จักซอกซอยทุกแห่งในเขตบางบอนบางขุนเทียน รู้ว่าใครคือพ่อค้ายา ใครคือเด็กเดินของ ใครคือสายตำรวจ แต่เมื่อคนที่รู้จักทุกอย่างในพื้นที่นั้น กลับไม่เคยปราบได้จริงสักที คนในชุมชนเริ่มรู้สึกว่าอาจมีอะไรมากกว่านั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากให้เป็นจริง ในโลกมืดของธุรกิจสีเทา ยาเสพติดคือสินค้าที่ทำเงินเร็วที่สุด ยิ่งคนในเครื่องแบบเป็นคนส่งต่อมันยิ่งน่ากลัว แม้ภายนอกนายดาบตำรวจทีชชอาจจะเป็นที่รู้จักในฐานะสายสืบตัวกลั่นแห่งบางขุนเทียน แต่ในเงามืดเขากลายเป็นเป้าหมายลับของหน่วยข่าวกรองปปส.และกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด การสืบสวนเริ่มขึ้นเงียบๆตั้งแต่ช่วงปี 2552 หลังมีประชาชนร้องเรียนถึงพฤติกรรมที่น่าสงสัยของดาบตำรวจคนนี้มากกว่า 30 ครั้ง แต่ทุกครั้งที่มีการแจ้งเบาะแสก็เงียบหายไม่มีการดำเนินการที่ชัดเจน บางคนถึงขั้นบอกว่าแจ้งไปก็เท่านั้นมันใหญ่กว่าผู้กำกับด้วยซ้ำ เวลาผ่านไปแต่ข้อมูลกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เขาถูกพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาระดับประเทศ อย่างแก๊งโอรสและเชษท่าแพที่มีประวัติเป็นตัวการค้ายาไอยาบ้าข้ามจังหวัด เงินโอนจำนวนมหาศาลจากกลุ่มนี้ มีเส้นทางไหลย้อนกลับไปยังบัญชีของนายดาบตำรวจที่ชัชอัดแบบไม่สามารถอธิบายได้ หลายครั้งที่มีการจับผู้ต้องหาค้ายาในพื้นที่ เด็กเดินยาบางคนถึงกับพูดว่าของไอ้ดาบไม่มีใครกล้ายุ่ง ไม่ว่าจะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยหรือนายทหารท้องถิ่น เพราะถ้าใครขยับมากเกินไปเหมือนมีเงาใหญ่มาคอยสอดส่อง ข้อมูลทั้งหมดนี้ค่อยๆถูกถักทอรวมกันเหมือนใยแมงมุม และเมื่อถึงจุดหนึ่งกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจึงตัดสินใจว่าถึงเวลาเปิดโปงของจริง ต้นปี 2559 คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ตั้งทีมเฉพาะกิจเพื่อสืบสวนเชิงลึก พวกเขาไม่ได้เข้าไปตรวจแค่บัญชีเดียวของนายดาบตำรวจที่ชัชอัดแต่ตรวจทั้งวงจร ตั้งแต่บัญชีธนาคารบัญชีม้า ไปจนถึงเครือข่ายการเงินทั้งหมด ผลลัพธ์คือระเบิดลูกใหญ่ที่รอเวลาแตกออกมา พบว่าเงินหมุนเวียนในบัญชีที่เชื่อมโยงกับเขานั้นอยู่ในระดับ 3-4 ล้านบาทต่อปี แต่รายได้ตามบัญชีราชการของเขาอยู่แค่ประมาณ 30,000 บาทต่อเดือน และไม่ใช่แค่ตัวเงิน ยังมีอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถยนต์หรู ทองคำแหวนนาฬิกาแบรนด์เนม และที่ดินในจังหวัดภาคตะวันตก ที่ไม่สามารถระบุที่มาถูกต้องได้รวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท มีหนึ่งเบาะแสที่สำคัญมากคือการตรวจพบการโอนเงินจากบัญชีของเครือข่ายแก๊งโอรส มายังบัญชีภรรยาของนายดาบตำรวจที่ชชอัด โดยผ่านคนกลางที่มีความเกี่ยวข้องเป็นสายข่าวตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่ปฏิดปะต่อทั้งหมด ก็ชัดเจนว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป ต่อมามีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ว่า มีการเข้าออกของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่บ้านพักของนายดาบตำรวจที่ชัชอัดในช่วงดึกบ่อยครั้ง และบางครั้งมีการนั่งคุยกันที่หลังบ้านนานเกินกว่า 3 ชั่วโมง ภารกิจลับเริ่มเปลี่ยนเป็นแผนปฏิบัติการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัดสินใจเดินหน้า ออกหมายจับพร้อมวางกำลังจับกุมทันที และเมื่อทุกอย่างพร้อม ก็ถึงเวลาที่มือปราบจะกลายเป็นผู้ต้องหา เย็นวันที่ 11 มีนาคม 2559 แดดกำลังร่วง ขณะที่ผู้คนในซอยเอกชัย 35 เขตบางบอนกำลังวุ่นกับชีวิตประจำวัน ไม่มีใครรู้เลยว่าบางหลังคาบ้านในย่านนี้ถูกจับตาโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับชาติ และกำลังจะเกิดการจับกุมครั้งใหญ่ เป้าหมายของปฏิบัติการวันนี้คือนายดาบตำรวจที่ชชอัด ชุดจับกุมประกอบด้วยหลายฝ่าย ภายใต้การสั่งการของพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรผู้วางแผนอย่างรัดกุม เวลา 17:05 น.เจ้าหน้าที่บุกเข้าร้านอาหารแห่งหนึ่งชื่อมากันจัง ร้านเล็กๆที่ดูไม่มีพิษสงอะไร แต่กลับถูกใช้เป็นจุดนัดพบของเครือข่ายลับ และเป็นที่อยู่ชั่วคราวของดาบตำรวจผู้เป็นเป้าหมาย ตำรวจอย่าขยับ เสียงคำสั่งดังลั่นพร้อมชายฉกรรจ์ในชุดเจ้าหน้าที่กรูเข้าควบคุมตัวกลางร้าน นายดาบตำรวจทีชชอัดพยายามตั้งสติ เขายกมือขึ้นในทันทีพลางสบถเบาๆว่า กูรู้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ แต่พวกมึงไม่มีหลักฐานหรอก แต่เจ้าหน้าที่ไม่สนใจคำพูดใดๆทั้งสิ้นทุกคนปฏิบัติตามแผน บางนายควบคุมตัวบางนายตรวจค้นตัว บางคนรีบโทรประสานชุดตรวจค้นอีกชุดที่กำลังบุกค้นบ้านพักและโต๊ะทำงานของเขา การจับกุมครั้งนี้ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เย็นนั้นข่าวสารเริ่มแพร่กระจายไปทั่วพื้นที่บางบอนนายดาบตำรวจทีชชอัดโดนรวบ คำนี้กลายเป็นข่าวลือที่วิ่งเร็วกว่ารถวิทยุของตำรวจเสียอีก ภายในโต๊ะทำงานของนายดาบตำรวจทีชชอัดที่สน.บางขุนเทียน เจ้าหน้าที่พบสิ่งที่ไม่น่าจะอยู่ในสถานีตำรวจเลยแม้แต่นิด ยาไอซ์บรรจุในถุงซิปล็อกน้ำหนักประมาณ 1.3 กรัม กัญชาอัดแท่งเล็กๆห่อกระดาษน้ำหนักราว 0.7 กรัม เครื่องชั่งดิจิตอลขนาดพกพา สมุดบัญชีธนาคาร 4 เล่มพร้อมรายการฝากถอนที่ผิดปกติ โทรศัพท์มือถือ 3 เครื่อง หนึ่งในนั้นถูกตั้งรหัสผ่านพิเศษ และไม่ใช่แค่ในสถานี ที่บ้านพักของเขาเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นและยึดทรัพย์ทันที ภายใต้หมายค้นและคำสั่งจากปปส.ผลการตรวจสอบพบ รถยนต์หรู 2 คัน ทองคำแท่งหนักรวมกว่า 20 บาท พระเครื่องเลี่ยมทองกว่า 30 องค์ เงินสดในตู้เซฟราว 1.2 ล้านบาท โฉนดที่ดินในจังหวัดราชบุรีและนครปฐม รวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่า ทรัพย์สินส่วนใหญ่อยู่ในชื่อภรรยาและบุคคลใกล้ชิด เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบทางบัญชี แต่เมื่อมีหลักฐานการโอนเงินโยงกลับมายังแก๊งค้ายาโอรสและเครือข่ายของเชษฐ์ท่าแพ จึงถือว่าทรัพย์เหล่านี้เข้าข่ายฟอกเงิน พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรกล่าวในการแถลงข่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่ตำรวจนอกแถวธรรมดา นี่คือตำรวจที่รู้วิธีหลบตรวจ รู้วิธีใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์ และรู้ดีว่าควรซ่อนอะไรไว้ตรงไหน แต่วันนี้เขาพลาดเพราะความมั่นใจเกินไป ในเวลานั้นนายดาบตำรวจทีชชอัดยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยอ้างว่ายาไอ้นั่นคนเอามาวางไว้กูไม่เกี่ยว ของที่บ้านก็ของเมียกูแค่รับราชการ แต่ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ยื่นเรื่องขออายัดทรัพย์สินทั้งหมดไว้ตรวจสอบ และเข้าสู่กระบวนการศาลเพื่อพิสูจน์ให้ชัดว่าทรัพย์สินเหล่านี้ได้มาโดยสุจริตหรือไม่ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการล่มสลาย ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการจับกุมนายดาบตำรวจทีชชอัดข่าวก็ถูกส่งตรงไปถึงระดับผู้บัญชาการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และระเบิดลูกนี้ก็ไปแตกกลางโต๊ะทำงานของพลตำรวจโทสานิตมหถาวร ผู้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้น ดาบตำรวจสืบสวนบางขุนเทียนโดนจับค้ายา พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งเริ่มประโคม ข่าววิทยุออนไลน์และสื่อโทรทัศน์แพร่ภาพซ้ำไปมา ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่า แล้วใครล่ะที่ปล่อยให้มันทำแบบนี้มานาน ความกดดันทางสังคมรุนแรงเสียจนไม่สามารถปล่อยผ่านได้แม้แต่นาทีเดียว คำสั่งแรกย้ายฟ้าผ่าสี่เสือบางขุนเทียน พลตำรวจโทสานิตมีคำสั่งด่วนให้ยกย้ายผู้บังคับบัญชาในสถานีตำรวจบางขุนเทียน4รายทันที ประกอบด้วยผู้กำกับการ รองผู้กำกับการปราบปราม รองผู้กำกับการสืบสวน และสารวัตรสืบสวน ทั้ง4นายถูกย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นเวลา 30 วัน เพื่อเปิดทางให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริงแบบไม่มีอิทธิพลภายใน คำสั่งที่2ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนายดาบตำรวจที่ชัชอัดถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน เพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนวินัยร้ายแรงและดำเนินคดีตามกฎหมาย แม้เจ้าตัวจะยื่นอุทธรณ์ในภายหลัง แต่ก็ไม่สามารถลบล้างหลักฐานและแรงกดดันสาธารณชนที่ก่อตัวอย่างรุนแรงได้ตำรวจทุกนายในพื้นที่ 88 สน.ทั่วกรุงเทพมหานครเริ่มถูกตรวจสอบย้อนหลัง โดยเฉพาะในสายงานปราบปรามยาเสพติดและงานสืบสวน ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการรับผลประโยชน์ บรรยากาศภายในองค์กรตำรวจช่วงนั้นเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อนายดาบตำรวจที่ชัชอัดด้วยเสียงปกติอีกต่อไป หลังการจับกุมทุกอย่างเข้าสู่ศาล คดีของนายดาบตำรวจที่ชัชอัดถูกส่งฟ้องต่อศาลอาญาในข้อหาครอบครองยาเสพติดประเภท1และประเภท5เพื่อจำหน่าย ฟอกเงิน กระทำการในลักษณะทุจริตต่อหน้าที่ราชการ มีพฤติการส่อไปในทางมีส่วนร่วมกับองค์กรอาชญากรรม ในชั้นสอบสวนนายดาบตำรวจที่ชัชอัดให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ของพวกนั้นไม่ใช่ของผม เป็นของคนที่ผมเคยจับ เขากลั่นแกล้งใส่ร้ายผม แต่เมื่อตรวจสอบลายนิ้วมือ DNA และภาพจากกล้องวงจรปิดประกอบกับข้อมูลทางการเงินย้อนหลังเกิน 3 ปี การไหลเวียนของเงินที่ไม่มีที่มาถูกต้องชัดเจน กลับยืนยันว่ามีการรับโอนเงินจากบัญชีผู้ต้องหาค้ายา ใช้บัญชีภรรยาและน้องสาวเป็นบัญชีพักเงิน มีธุรกรรมซื้อรถและทองคำที่ไม่มีการแจ้งต่อปปช.พบชื่อของเขาในเอกสารลับของเครือข่ายแก๊งโอรส พยานบุคคลกว่า 10 รายขึ้นให้การรวมถึงผู้ต้องหาคดียาอีก 3 รายที่ยอมร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อแลกกับการลดโทษ โดยทุกคนชี้ตรงไปที่นายดาบตำรวจที่ชัชอัด ศาลพิจารณาคดีแบบเร่งด่วนเนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ และมีคำสั่งฝากขังโดยไม่อนุญาตให้ประกันตัว คนเป็นตำรวจรู้ดีว่าผิดหรือถูก การที่ยังทำแบบนี้หมายถึงเจตนาทำลายระบบกฎหมายทั้งระบบ ผู้พิพากษากล่าวกลางศาล คดีนี้ไม่ใช่แค่กระบวนการปราบปรามผู้กระทำผิดธรรมดา แต่เป็นคดีที่ตำรวจด้วยกันเอง ต้องล้างไพ่คนในที่กลายเป็นภัย คดีนายดาบตำรวจทีชชอัดไม่ใช่แค่การจับตำรวจค้ายาครั้งหนึ่งเท่านั้น แต่มันเหมือนการฉีกหน้ากากบางสิ่งบางอย่างที่ถูกปิดเอาไว้มานาน ในแวดวงตำรวจไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเขา ในชุมชนบางขุนเทียนไม่มีใครไม่เคยได้ยินเสียงลือเรื่องนายดาบตำรวจทีชชอัดการที่ตำรวจแต่ใช้ตำแหน่งและอำนาจที่ได้รับมอบหมายจากรัฐ ไปเป็นเครื่องมือคุ้มครองยาเสพติด แลกกับผลประโยชน์ใต้โต๊ะอย่างต่อเนื่องนานนับปี ไม่เพียงแต่เป็นอาชญากรรม แต่ยังเป็นการหักหลังองค์กรและสังคมในแบบที่ลึกที่สุด สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องออกมาตรการใหม่ ตรวจสอบทรัพย์สินและพฤติกรรมตำรวจในสายงานยาเสพติดทั่วประเทศ ในหลายสถานีเริ่มเกิดความไม่ไว้วางใจกันภายใน เพราะไม่มีใครแน่ใจว่าใครในโต๊ะข้างๆกำลังรับเงินจากเครือข่ายใต้ดินอยู่หรือเปล่า ความศรัทธาต่อองค์กรตำรวจในพื้นที่หายไปแทบหมด หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า แล้วตำรวจคนอื่นล่ะ จะมีอีกกี่คนที่ทำเหมือนกันแต่ยังไม่ถูกจับ เสียงของชาวบ้านในพื้นที่เอกชัยบางบอนบางคนกล่าวว่า ถ้าไม่ใช่เพราะปปส.กับตำรวจภายนอกเข้ามา นายดาบตำรวจทีชชอัดยังคงลอยนวลต่อไปแน่นอน คนพื้นที่ไม่มีใครกล้ายุ่งกับเขาหรอก คนในเครื่องแบบไม่ใช่เครื่องหมายของความดีเสมอไป การปล่อยปละละเลยแม้เพียงเล็กน้อยอาจกลายเป็นรากเน่าในองค์กร กลไกการตรวจสอบ ต้องเข้มงวดและเป็นอิสระจากสายบังคับบัญชา และที่สำคัญที่สุด การค้ายาโดยเจ้าหน้าที่รัฐไม่ใช่แค่เรื่องผิดกฎหมาย แต่มันคือการทำลายประเทศชาติจากข้างใน จากตำรวจกลายเป็นนักโทษ จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกลากเข้าสู่ห้องขัง เรื่องราวของนายดาบตำรวจทีชชอัดคือภาพสะท้อนของคนในเครื่องแบบที่เลือกเดินผิดทาง ทางที่โรยด้วยเงินสดรถหรูและอำนาจมืด จนลืมไปว่าจุดเริ่มต้นของอาชีพนี้คือการพิทักษ์สันติราษฎร์ เขาไม่ได้พลาดเพราะหลงผิดเพียงชั่วคราว แต่เขาวางแผนทำผิดซ้ำๆอย่างมีระบบ เขาไม่ได้ถูกใส่ร้าย แต่เขาถูกเปิดโปงจากหลักฐานที่ตนเองสร้างขึ้นทีละชิ้น จากตำรวจสืบสวนกลายเป็นผู้ต้องขัง จากคนที่เคยเดินอาดๆในโรงพัก กลายเป็นคนที่นั่งเงียบอยู่หลังลูกกรง จากคนที่เคยถือปืน กลายเป็นคนที่ถูกคุมตัวโดยตำรวจรุ่นน้อง มันไม่เคยคิดว่าคนอย่างมันจะถูกจับ เจ้าหน้าที่ปปส.กล่าวในวันแถลงข่าว นี่ไม่ใช่จุดจบของแค่ชายคนหนึ่ง แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการล้างบางคนในเครื่องแบบ ที่เอาตราแผ่นดินไปแลกกับเงินจากความพินาศของผู้อื่น และบางครั้ง คนที่อันตรายที่สุดอาจไม่ใช่โจรใต้สะพาน แต่คือผู้พิทักษ์ที่แอบขายศรัทธาของประชาชน หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ